เขาบอกว่า
โอ้ยสาธุ อันนี้อะไรอ่ะสาธุพระพรหม
อันนี้
พระพรหมพระพรหมเอราวัณ
อะไรอ่ะพระพรหมไหม
พระพรหม
สนามบินสุโขทัย
สวยมากเลยอ่ะ
ส่วนหนึ่งของสนามบินสุโขทัย
เนี่ยเนี่ยก็สวย
ว่าถ้าเราไม่ได้มามา
อืม
ไม่ใครอยากเข้าก็เข้าได้อะค่ะ
มา
อุ้ยนี่สวยอ่ะเหมือนเหมือนทำเนียบรัฐบาลเลย
อันนี้ยังสร้างอาจจะยังไม่เสร็จ
เพิ่งสร้างอันนี้เพิ่งสร้าง
อืม
มันได้ที่เยอะ
เยอะมาก
ของของที่ตราดได้ที่
วัดอะไรคะผอ
คะ
วัดอะไรคะ
วัดศรีชุ่มค่ะเป็นวัดเก่าแก่ของสุโขทัยค่ะ
วัดศรีชุม
สวยมากเลย
ไม่ใช่ภาพนิ่งค่ะ
เอาแล้วไม่นิ่ง
<laughs> เต้นได้เลยค่ะ แดนซ์ได้เลยค่ะ
เออนึกว่าถ่ายภาพนิ่ง
ดูเราถ่ายกันนี้
นี่สวย
ใช่
สวยมากเลย
เป็นวัดเก่าแก่มาสุโขทัยอ่ะจะมีความสุข ใช่เวลามาสุโขทัยอ่ะจะมีความสุขมายืนถ่าย อ่าได้ได้ อ่าไปยืนตรงนั้น
ที่คนลุกเลยอ่ะ
อ่ะอ่ะสองสาวเขาเก็บข้อมูลค่ะ
เรายืนตรงกลางเลย อ่าของสาวเก็บเข้ามาโอ้สวยสวยค่ะ
ร่มรื่นนะคะเนี่ย
โอเค
ขอบคุณค่ะ
สวยงาม
ขอไม่ขายละ
ได้ได้เลย
เอามาแล้วคนละรูปเลย
ค่ะคนละรูป
คนละรูป
สวยใช่ไหมครูเกต
สวยสวยตรงนี้ตรงแม่ป้อม
สวยมากเลย
วัดศรีชุ่ม
ยืนเนี่ย
ขนลุกเลยนะเนี่ยเวลามาทีไรต้องขนลุกทุกทีเลย
เออเนี่ยเมื่อกี้เมื่อกี้พูดแล้วขนลุกเลย
อ่ะพอไปยืนตรงกลาง
สาธุ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เลยค่ะ
ไปขอยืนก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวใส่กระเป๋ากัน
ขนลุกเหรอพอ
คนลุก
มีอะไรหรือเปล่า
มีมีมีองค์ค่ะ
โอ้บังพอต้องถอยไป
มีองค์
ไปไปสุดนู่นเลยอ่ะ
อ่ะสุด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 
ไม่งั้นคนมันบัง
สะพาน
โอเค
บังภาพ
โอ้
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
สวย
เดี๋ยวให้คนเขาเดินไปก่อนนะ
ให้ ให้อยู่ระหว่างกลาง
ติดคน
<laughs>
วันทูที หนึ่งสองสาม
สาวๆเขาถ่ายรูปกัน
นะ
หนึ่งสอง
เนี่ย
ตอน
สาม
สาวๆก็ถ่ายรูปกันกองเชียร์อุ้ยแดดออกเอาอีกรูปไหมครู
นี้ก็กองเชียร์
หนึ่งสอง
เกตแดดออกแล้ว
สวยค่ะ
แดดออกจะสวยอ่ะอ่ะอ่ะอีกรูปแดดออกจะสวย
มีกองเชียร์
ดอกดอกกำลังไอ้ดอกดอกว่ะแดดกำลังออก
พูดผิดพูดถูก
สีชุม
เดี๋ยวได้แป๊บนึง
ไทย
หนึ่งอันโอ้ยนี่ไม่ใกล้ไปเดี๋ยวนะแป๊บนึง
ใช่
พอเรามาอยู่ใกล้ตรงนี้จะสวยขึ้นนะเนี่ย
ใช่ใช่ อันนี้เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยนะคุณเก๋
มามาวิชัย
ค่ะ
จะมองเห็นผ่าน
เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปเราจะเห็นเต็มองค์เลย
เรียกอะไรอ่ะแบบ
นี่เดี๋ยวเราอยู่ตรงนี้ถ่ายอีกไหม
ช่อง
อ่าอุ้ยขนลุก
คนนี้ก็ขนลุกตลอด
ดูดิ เข้าใกล้วัดไม่ได้
เหรอ
เข้าใกล้วัดไม่ได้องค์ออก
โอ้มีองค์
มีองค์มีองค์
อาจจะนะคือหน้าสวยมาก
หน้าสวยมากฟังฟังสวยมากเดี๋ยวถ้าเราไปเห็นเราจะเห็นท่านเต็มองค์นะ
หน้าสวยมาก อ๋อเดี๋ยว
เห็นเต็มองค์เลย
ไปเข้าไป
เดี๋ยวเราจะไปโบสถ์นะคะ
แล้วเข้าไปข้างใน
แต่เวลาเราถ่ายเราจะถ่ายไม่ค่อยเต็มองค์อะเพราะพอดีฐานไง
ที่วัดศรีชุมนะคะ ค่ะอันนี้คือโบสถ์
อ่ะจะนะ
เก่าแก่เลยค่ะ สภาพสลับกับพังคือไม่ได้มีการถูกทำลายนะ
ดู ภูเก็ตดูเนี่ยต่อยชอบไอ้นี่อ่ะเนี่ย
ธรรมชาติ ว้าวอันนี้ถ่ายไหม
ต่อยเห็นไม่ได้เลยนะ
ถ่ายตรงนี้ถ่ายตรงนี้
ถ่ายไหมถ่ายไหม
ต่อยเห็นไม่ได้เลยนะ
ถ่ายตรงนี้
เฮ้ยสวย
ต้นโพเหรอ
เอาทีละคนทีละคนที่เอาไปก่อนเอาพอหันหน้ามา หนึ่งสองสาม
ต้นโพเหรอ
เออต้นโพสวย
สวยมากเลยอะได้แล้วเอาใครจะถ่ายไปต่อ
รากสวย
ต้นโพเขากินต้นน่าจะเป็นต้นมะค่าอยู่ด้านใน
ห้ามนั่งอะไรปีนป่าย
ยังไงล่ะ
นี่นั่นจะเห็นองค์ใหญ่แล้วนะ
Can go up at another district. That is from the park. I just saw but the block saw a little bit the way, but the block because of the time passes many many years,
อยากจะ
thirteenth century, not long. And
เออเธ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 อ
uh,
ไม่มีทูบนะ
Marcel to talk to tell, okay, the wall,
จุดธูปได้ไหม มี นะ
the wall is original, original brick, and the, the sand to cover, if the white one, white one, that is original.
หรือว่าเขาเอามา
If the gray or pink, as is they are uh, removed or put it on later. Yes, when they are uh, renovate a new one during UNESCO, uh, before UNESCO came to sponsor us. That is, um, Marcel have to talk. Buddha image made by the sand, the brick inside, and uh, the hands, the hand is with the gold, with the gold. จริงๆแล้วเขาไม่ให้จับ
อ๋อ ต้องเกินนี่ เพราะว่ามัน
ต้นมะม่วงป่าเหรอคะเนี่ย
เขาบูรณะแล้วไง ตอนนั้นต่อยมาเนี่ยไม่มีก็มีนะคะ
สองร้อยปี
ต้องกลับไปดูรูปเก่าๆอ่ะเดี๋ยวกลับไปดูรูปที่บางแสนน่ะ
ต้นมะม่วงป่า
สมัยต่อยเรียนหนังสืออ่ะ ต่อยมาเที่ยวกันเนี่ย
ตรงเนี้ยเหรอ
ตรงเนี้ยเต็มเลยอ๋อ
ห้าสิบ
เอ๋ตรงนี้แหว่ง
อยู่บางแสนปีหนึ่งแปด
โดนกระรอกแทะหรือเปล่าคะ
ให้ขึ้นได้ไหม น่าจะได้ได้ แม่ เราให้เข้าได้ไหมคะแม่
ได้ได้
ได้ใช่ไหมคะ
แม่เก็บอะไรอ่ะ
แม่เก็บอะไรอ่ะ
ไม่ได้เก็บไรถอนหญ้า
ถอนหญ้า
<laughs>
เข้าได้นะคะ
ได้ได้เข้าไปอธิษฐานในหลวงพ่อท่านก็ได้จ้า
ขอบคุณค่ะ อ่า
ใส่รองเท้าเข้าได้นะ
จ้าจ้า
ให้เดิน
ขอให้
อะไรนะเอาขึ้นได้ไหม
ขอให้ขาหายเจ็บ
เออขอให้วิ่ง
ได้นั่งนั่งนั่งเขาเขาได้
ขอให้ขอให้ขาหายปวด
<chuckles>
ขอให้มีสุขภาพดี
สาวน้อยลุย
ไม่หายเข้าไปข้างในได้นะคะ
หยุดพูดเจ๊ป้อมหยุดพูด
เข้าไปข้างในได้เลย
เจ๊ป้อมหยุดพูด
แม่แม่เราก็จะบอกขอให้ขาแข็งแข็งแรง
เออใช่
อืม
ตอนนี้ไม่ขออะไรอะ
ขอให้เดินให้ปิวปิวเหมือนวัยยี่สิบอ้อ
ขอให้ขาแข้งแข็งแรง
อยากย่องย่องแย่งแย่งอะแม่บอกว่าจะเลิกย่องจะเลิก
ดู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 อ้อยดูอ้อยก่อน
ลงได้ไหมลงได้ไหมอ่ะ
แย่ง ตอนนี้ขอสุขภาพค่ะ
ขอสุขภาพอย่างเดียว
ขอให้มี
ถ้าถ่ายต้องเชิดนะ
ต้องถอดรองเท้าหน่อยเนาะ
เราต้องนั่งอ่ะเราต้องนั่งแล้วถึงจะได้เห็นองค์ท่าน อะไรนะคะ เห็นค่ะ
ยิ้ม
ยิ้มนะ
เนี่ยหลวงพ่อท่านยิ้ม
หวานด้วย
ยิ้มค่ะ
ให้
พ่อเจ้าขา
ยิ้ม
ยิ้มให้
หลวงพ่อเจ้าขา
ใจบุญแบบน่ารักมากแล้วตอนหลังเขาก็พาไปปรากฏว่า
ค่ะเดี๋ยวนี้ก่อนอื่นก็ต้องขอสวัสดีลูกค้าทุกท่านด้วยนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่อุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยนะคะ
ลูกเสือ ลูกเสือที่คาบมาเนี่ยกลายเป็นลูกเสือทัศมาเนีย ภาพสวย
เดี๋ยวทางด้านขวามือของเรานี้ก็จะเป็นไฮไลท์หลักของที่สุโขทัยเลย ก็คือวัดมหาธาตุค่ะ หรือว่าวัดอารามหลวงของสุโขทัยนั่นเอง
สวยนะ
ภายด้านในของวัดมหาธาตุนี้นะคะ ก็จะมีเจดีย์ศิลปะของสุโขทัยก็คือเจดีย์ทรงพุ่มข้าวบิณฑ์
ตอนนี้ลูกถ่ายอันนี้ด้วย สมัยเด็ก
หรือว่าเจดีย์ทรงดอกบัวตูมค่ะ และวัดนี้นะคะก็จะมีวิหารทั้งหมดสองตอน วิหารด้านในนะคะก็จะเป็นศิลปะของสุโขทัย ส่วนวิหารด้านหน้าก็จะเป็นศิลปะของอยุธยาค่ะ ในสมัยก่อนอยุธยาเรืองอำนาจมากกว่าสุโขทัยจึงมาสร้างเพื่อบดบังของสุโขทัยนั่นเองค่ะ และเราค้นพบเจดีย์นะคะที่อยู่ภายด้านในของวัดมหาธาตุนะคะทั้งหมด สองร้อยเก้า องค์ และในเจดีย์ สองร้อยเก้า องค์นั้นนะคะเราก็ค้นพบเจออัฐิอยู่ภายด้านในด้วยนะคะ แต่เราไม่สามารถทราบได้ค่ะว่าเป็นอัฐิของใคร เราทราบได้เพียงแค่ว่าเป็นเพศหญิงหรือว่าเพศชาย เราก็เลยจะเรียกอีกหนึ่งชื่อของวัดมหาธาตุก็คือสุสานหลวงค่ะ ตรงนี้ถ้าสนใจเดินเล่นเที่ยวชมด้านในหนูแนะนำว่าลงเป็นจุดสุดท้ายก็ได้นะคะ ถ้าจะลงเข้าชมด้านในสามารถแจ้งน้องได้เลยเดี๋ยวน้องเลยมาส่งค่ะ
ๆไปไปเรื่อยก่อน
เดี๋ยวนี้ขออนุญาตเข้าสถานีเพื่อเปลี่ยนผู้บริหารสักครู่หนึ่งนะคะ
อันนี้มีการบูรณะบ้างแล้ววะ
บรรยายภูเก็ตบรรยายต่อ
อืม
เจดีย์ที่มีพระพุทธรูปประดิษฐานอยู่ด้านล่างนะคะ จะมีชื่อเรียกว่าเจดีย์ห้ายอดหรือว่าเจดีย์ยอดกุดก็จะเป็นเจดีย์ที่เก็บอัฐิของพญาลิไทยที่เราทราบนะคะ เพราะมีแผ่นลานทองคำเขียนเอาไว้ค่ะ ส่วนพระพุทธรูปที่อยู่ล่างก็จะมีชื่อเรียกว่าพระหน้านางนะคะ ส่วนในหน้าตัวขวามือนี้นะคะ ต้นโพที่ลูกค้าเห็นอยู่นี้จะมีชื่อเรียกว่าต้นศรีมหาโพธิ์ปัจจุบันนี้นะคะจะมีอายุอยู่ที่ เก้าสิบ ปีค่ะ ก็จะได้เมล็ดพันธุ์มาจากอินเดีย ส่วนกำแพงของวัดมหาธาตุนี้จะก่อด้วยอิฐนะคะ ก็จะมีความกว้างความยาวละ สองร้อย เมตร มีคูน้ำล้อมรอบและมีประตูทางออกทั้งสี่ด้านค่ะ ส่วนพื้นที่ของอุทยานนี้นะคะ จะได้จดทะเบียนในปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด แต่ได้เป็นมรดกโลกนะคะ ในวันที่ สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ส่วนจุดต่อไปก็จะเป็นวัดศรีสวายนะคะ จุดนี้จะเป็นเพียงจุดเดียวค่ะ ที่ก่อด้วยศิลาแลงเกือบทั้งหมดเลย วัดศรีสวายนี้จะมีความหมายค่ะ ศรีจะแปลว่าดี ส่วนคำว่าสวายหรือสวายนะคะ จะแปลว่ามะม่วง และอีกในนึงก็คือศรีศิวายะ อันนี้ก็จะเป็นคำขึ้นต้นบทสวดของศาสนาพราหมณ์ เดิมทีที่นี่เคยเป็นเทวาลัยที่ใช้ประกอบพิธีทางศาสนาพราหมณ์ค่ะ แต่ว่าในสมัยนั้นสุโขทัยมีอำนาจ ก็เลยเปลี่ยนเทวาลัยนี้ให้กลายเป็นวัดนะคะ เพื่อประกอบพิธีทางศาสนาพุทธ ส่วนแผนของวัดศรีสวายนี้ก็จะก่อด้วยศิลาแลงค่ะ ศิลาแลงนะคะ เมื่ออยู่ในดินจะมีความอ่อนนุ่มคล้ายกับดินเหนียว พอเรามาปั้นเป็นรูปทรงต่างๆ ก็จะมีรอยผุพรุนเกิดขึ้นจากธรรมชาติ ซึ่งปัจจุบันนี้นะคะ วัดศรีสวายจะมีอายุอยู่ที่ เก้าร้อย ปี ส่วนวัดอื่นๆที่อยู่ในกำแพงนะคะ จะมีอายุประมาณ เจ็ดร้อย ปีค่ะ วัดนี้ก็จะมีอายุเยอะกว่าทุกวัดนะคะ เพราะว่าขอมจะมาอยู่ก่อนสุโขทัย ส่วนภายในก็จะเป็นปราสาทของเขมรค่ะ จะมีชื่อเรียกว่าองค์ปาง องค์ปางนี้นะคะ จะสร้างแทนเทพเจ้าสามองค์ค่ะ ก็คือพระพรหม พระนารายณ์ พระศิวะ หรือผู้สร้างผู้รักษาผู้ทำลาย ภายในขององค์ปางก็จะกวงขึ้นไปนะคะ ด้านหน้าขององค์ปางสามองค์จะมีฐานใหญ่เคยเป็นที่ประดิษฐานของศิวลึง แต่ว่าปัจจุบันนี้จะถูกนำไปเก็บไว้ในของพิพิธภัณฑ์ค่ะ ส่วนต้นมะม่วงที่ปลูกภายในนะคะ อันนี้อุทยานจะเป็นคนปลูกขึ้นมาเพื่อให้สอดคล้องกับชื่อวัด ซึ่งปัจจุบันนี้ต้นมะม่วงจะไม่มีผลแล้วนะคะ เพราะว่ามีอายุประมาณ แปดสิบ ปี ก็จะเป็นต้นซ้ายมือนะคะ You will inside? อันนี้ลูกค้าลงหรือเปล่าคะ
ไม่เป็นไร
วัดทุกวัดจะได้รับการบูรณะหมดเลยนะคะ ซึ่งวัดส่วนใหญ่จะได้รับการบูรณะครั้งแรกในปีพศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก ค่ะ ส่วนทางด้านซ้ายมือนี้นะคะ ถ้ามองออกไปจะเห็นคันดินท่อตัวยาว อันนี้จะเป็นกำแพงของเมืองสุโขทัยค่ะ เมืองสุโขทัยเหล่านี้นะคะ เน้นสร้างง่ายและก็ซ่อมง่าย ชาวบ้านก็จะเรียกกันว่าคันคู แต่มีชื่อเรียกอีกชื่อหนึ่งก็คือตีบูน ตีที่แปลว่าสามบูนที่แปลว่ากำแพง ก็คือจะมีคูน้ำสลับกับคันดินเป็นจำนวนสามชั้นนะคะ เพื่อป้องกันพม่าโจมตี แต่ว่าในสมัยนั้นก็ไม่ได้มีพม่าโจมตีค่ะ เมืองสุโขทัยเหล่านี้ไม่ได้ถูกเผานะคะ แต่ว่าเป็นเมืองที่ปล่อยทิ้งร้าง ก็ผุพังทลายไปตามกาลเวลา ส่วนด้านหลังขององค์ปางขวามือนะคะ ภายในจะมีสระน้ำรูปครึ่งวงกลมค่ะ สระด้านในนะคะ จะมีชื่อเรียกว่าสระรอยบาปหรือสระล้างบาป ในสมัยก่อนชาวบ้านก็จะมาชำระล้างร่างกายนะคะ ก่อนที่จะเข้าไปในของวัดศรีสวาย หรือใช้ประกอบพิธีตียมปวายหรือโรยชิงช้า ก็คือการนำเชิญพระอิศวรลงมาประทับที่วัดศรีสวายค่ะ สระด้านในจะมีลักษณะคล้ายกับสระขวามือตรงนี้นะคะ จะเป็นรูปครึ่งวงกลมหรือว่าเสี้ยวพระจันทร์ ส่วนวัดที่อยู่ในกำแพงนี้นะคะ จะหันไปทางทิศตะวันออกหมดค่ะ ก็จะมีเพียงวัดศรีสวายเพียงวัดเดียวนะคะ ที่หันไปทางทิศใต้สันนิษฐานว่าที่หันไปทางทิศใต้นะคะ ก็เพื่อที่สักการะเมืองแม่ค่ะ คือเมืองละโวหรือลพบุรี อันนี้ก็จะสร้างที่หลังลพบุรีค่ะ ลักษณะขององค์ปางนะคะ จะมีความแตกต่างจากลพบุรีตรงที่ว่าของสุโขทัยจะเป็นปกสูงคล้ายกับฝักข้าวโพด ถ้าของลพบุรีนะคะ จะมีรูปทรงที่อ้วนเตี้ยแต่จะก่อด้วยศิลาแลงทั้งหมดค่ะ
สวยมาก สวย มุมนี้สวย
เกตถ่าย
เออมุมนี้สวยมาก
สวย
ไทยของลพบุรี
ส่วนต้นไม้ที่เห็นอยู่นี้จะเป็นต้นไม้ที่ปลูกใหม่ค่ะนี่จะปลูกให้ตรงกับหลักศิลาจารึกในศิลาจารึกนะคะ จะกล่าวไว้ว่าสร้างป่าหมากป่าพลูทั่วทุกแห่งในเมืองนี้หมากม่วงหมากขามก็หลายในเมืองนี้ป่าตาลป่าลางก็หลายในเมืองนี้ใครสร้างได้ไว้แก่มัน ซึ่งหมายความว่าใครเป็นผู้ปลูกผู้นั้นถือกรรมสิทธิ์นั่นเองค่ะหมากม่วงก็คือมะม่วงค่ะหมากขามก็คือมะขามป่าลางจะหมายถึงขนุนค่ะ ส่วนพื้นที่ภายในกำแพงนะคะ จะมีพื้นที่ สองพัน ไร่หรือ สามจุดสอง ตารางกิโลเมตร ถ้าพื้นที่ของอุทยานทั้งหมดนะคะ จะรวมรอบนอกด้วยค่ะ ก็จะมีพื้นที่ สี่หมื่นสามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ไร่ หรือว่า เจ็ดสิบ ตารางกิโลเมตรค่ะ ส่วนซ้ายมือนี้จะเป็นโบราณสถานร้างนะคะ จะมีชื่อเรียกวัดร้างหรือวัดหมายเลข ที่เราทราบเป็นวัดนะคะ ถ้ามองเข้าไปด้านในเห็นฐานเล็กๆล้อมรอบค่ะ ก็จะเรียกว่าฐานใบเสมา ซึ่งวัดที่ไม่ได้ขึ้นทะเบียนนี้นะคะ จะมีทั้งหมด หนึ่งร้อยสิบหก แห่งค่ะ ก็จะกระจายตามทั่วพื้นที่ ส่วนวัดที่ได้ขึ้นทะเบียนนะคะ จะมีทั้งหมด สองร้อยสิบแปด วัด สาเหตุที่มีวัดจำนวนมากนะคะสันนิษฐานว่าในสมัยก่อนเขาจะมาสร้างวัดเป็นของตัวเองค่ะ เพื่อให้ลูกหลานหรือวงตระกูลนะคะมาทำบุญที่วัด ส่วนทางด้านซ้ายมือนี้นะคะ ในบริเวณนี้จะมีบ่อน้ำเป็นจำนวนมากค่ะ บ่อหนึ่งบ่อนะคะ เท่ากับบ้านหนึ่งหลังสันนิษฐานว่าเป็นบ้านของขุนน้ำขุนนาง เราค้นพบบ่อน้ำในบริเวณนี้นะคะ ทั้งหมด หกสิบห้า บ่อ ถ้าเป็นบ้านของชาวบ้านจะอยู่ละแวกนอกค่ะ เพราะพื้นที่ด้านในนี้นะคะ จะเป็นพื้นที่พระราชวัง ก็จะเป็นพื้นที่อาศัยของขุนน้ำขุนนางหรือว่ากษัตริย์ ซึ่งกษัตริย์ของสุโขทัยนี้นะคะ จะมีทั้งหมด เก้า พระองค์ค่ะ ก็จะมีราชวงศ์เดียวก็คือราชวงศ์พระล่วง ส่วนความลึกของบ่อน้ำนะคะ จะมีความลึกประมาณ หกถึงเจ็ด เมตร ซึ่งภายในบ่อปัจจุบันนี้จะไม่ค่อยมีน้ำแล้วนะคะ ส่วนจุดต่อไปจะเป็นขวามือค่ะ จุดนี้ก็จะเป็นวัดตะพังเงิน เดี๋ยวรถเราจะเลื่อนไปทางด้านหน้านะคะ จะเห็นได้ชัดค่ะ
อ่า อ่า sorry อ่า
ห้องน้ำอยู่นี่ ใครจะเข้าห้องน้ำไหม ไปเข้าห้องน้ำกันไหมเด็กๆ เด็กๆไม่ เด็กๆไม่ อ๋อตรงนี้เหรอ ไปไปก่อนเดี๋ยวเข้ามา ไม่ที่บอกว่าอะไรนะ อ๋อโอเค
สระขวามือนี้จะมีชื่อว่าสระตะพังเงินค่ะจุดนี้ถ้าลูกค้ามองไปที่เกาะกลางน้ำนะคะจะเห็นอุโบสถภายด้านใน อุโบสถในสมัยสุโขทัยส่วนใหญ่นะคะ จะมีน้ำล้อมรอบเป็นจำนวนมากค่ะ เพราะว่าน้ำนะคะสามารถใช้แทนใบเสมาที่อยู่ในได้ ลักษณะนี้จะเรียกว่าอุทกเสมาหรือนาทีเสมาค่ะ หากสังเกตนะคะบางบริเวณจะไม่มีกำแพงล้อมรอบ เพราะในสมัยนั้นเขาจะใช้น้ำเป็นขอบเขตบริเวณแทน ในสมัยก่อนชาวบ้านเขาจะเดินลุยน้ำเข้ามาค่ะ แต่ว่าน้ำจะอยู่แค่ระดับข้อเท้าเท่านั้น คนในส สมัยนั้นนะคะเชื่อกันว่าน้ำสามารถชำระล้างสิ่งต่างๆได้ ก็ย่อมชำระล้างกิเลสและจิตใจของตนได้ด้วยเช่นกันค่ะ ส่วนในหน้าตัวขวามือนี้นะคะ จะเป็นทางด้านหลังของวัดมหาธาตุภายในก็จะมีอุโบสถหนึ่งแห่งซุ้มพระทั้งหมดแปดซุ้มฐานวิหารสิบแห่งเจดีย์ทั้งหมดสองร้อยเก้าองค์ค่ะ พื้นที่ภายในนี้จะเป็นพื้นที่ที่จัดงานลอยกระทงทุกปีนะคะ ก็จะมีสิบวันสิบคืน ใช่ค่ะ ก็จะเป็นโซนนี้ทั้งหมดเลย สามารถลอยได้ทุกวันแล้วก็สามารถลอยได้ทุกสระนะคะ อ่า
เราเคยมางานลอยกระทงสุโขทัย
จะเป็นอ่าลอยภายด้านในค่ะ
ไปพื้นที่มันก็มันก็จำไม่ได้แล้วกำลังกำลัง
ภายในก็จะมีชุดไทยให้เช่าค่ะ
อะไรนะรื้อฟื้นอดีตนะ
สระน้ำที่เห็นอยู่นี้จะเป็นของเดิมทั้งหมดเลยนะคะสระเดิมที่เราค้นพบจะมีมากกว่า
มีชุดไทยให้เช่าด้วย
สองร้อยสระค่ะ ก็จะรวมรอบนอกด้วย สาเหตุที่มีสระน้ำจำนวนมากนี้นะคะ ก็เพื่อที่จะกักเก็บไว้ใช้อุปโภค เพราะพื้นที่ของอุทยานเป็นพื้นที่สูง น้ำส่วนหนึ่งที่เราได้มานี้นะคะ จะได้มาจากน้ำฝนค่ะ อีกส่วนหนึ่งจะได้มาจากเขื่อนสิริพงษ์หรือว่าทำนบพระร่วงเขื่อนดินแห่งแรกของประเทศไทย ซึ่งเขื่อนสิริพงษ์นี้จะอยู่ห่างจากอุทยานประมาณ ห้า โลนะคะ ก็จะอยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ ปัจจุบันนี้ก็ใช้งานได้ปกติค่ะ ก็จะเป็นที่กักเก็บน้ำประมาณสี่แสนลูกบาศก์เมตร อันนี้มาเที่ยวครั้งแรกหรือเปล่าคะ มาจากที่ไหนล่ะคะ มาจากกรุงเทพเหรอคะ เผื่อสนใจช่วงงานลอยกระทงสักปีหนึ่งนะคะ
อ่าเดี๋ยว
ปีนี้จะเป็นวันที่ แปด ถึงวันที่ สิบเจ็ดพฤศจิกายนค่ะ
อ่าใช่ เอาอะไรอันมานะ
ใช่ เผื่อเผื่อปีหน้าอยากมาแนะนำว่าให้จองห้องพักล่วงหน้าสักสองเดือนนะคะไม่งั้นจะเต็มหมดเลย
เราเคยมาเรามาอยู่ปีหนึ่งเนี่ยไปไหนไม่รู้
ถ้าเพิ่งมาครั้งแรกถ่ายรูปตรงสะพานไหมคะ เดี๋ยวหนูถ่ายให้
โอเคขอบคุณมาก
เพราะว่าถ้าไม่ถ่ายเดี๋ยวจะมาไม่ถึงนะคะใช่
เดี๋ยวมาไม่ถึงขอบคุณนะคะ ถ่ายกล้องภูเก็ตเลยกล้องเราไม่ต้อง กล้องภูเก็ต นี่เราไม่ได้ทุกอย่าง
ให้ติ๊บก่อนเลย
อ่า
โบลูกไม่สวยใช่ไหม
กลัวรูปไม่สวย
ตรงสะพานจะสวย แนะนำว่าเป็นกลางกลาง
แม่อ้อยกระโดดเลยเหรอ
ใจเย็นใจเย็นค่อยๆคันนี้แบบขึ้นขึ้นโอยลงโอย
อืม อืม
โดนแม่บ่นมาห้ามโอย
แต่ว่าคันนี้ที่เหยียบจะต่ำนิดนึง
เออได้ได้
เป็นตรงกลางๆสักหน่อย
ตรงไหนถึงจะสวยอะลูก
กลางกลาง น้องบอกกลางกลาง
น้องบอกตรงกลางจะได้เห็นหัวจะดีเพราะตอนนี้อะไรนะ
ประมาณตรงนี้แหละค่ะ
อะ
ประมาณตรงที่เสื้อสีชมพูได้เลย
เอาเอาคนละผมมา
เอาเอา
กลาง
เอาแม่อ้อยอย่าเดินไป <laughs> น้องบอกว่าอยู่ตรงนี้
จะไปหายอดเจดีย์ ข้างกันเลยมา
ข้างๆแนะนำว่าให้ยืน
เอาพี่ตุ้มมาอยู่นี่ก็ถ่ายให้อยู่
นะคะ ส่วนสระทางด้านซ้ายมือนี้จะมีชื่อว่าสระตะพังตะกวน ตะพังจะแปลว่าสระน้ำค่ะ ส่วนตะกวนหรือตะกูลนะคะ จะแปลว่าผักบุ้ง ภาษานี้ไม่ใช่ภาษาของสุโขทัยค่ะ แต่ว่าเป็นภาษาของขอม สระซ้ายมือนี้ก็จะใช้ประกอบพิธีเผาเทียนเล่นไฟงานลอยกระทง ก็จะเป็นสระที่ลอยกระทงพระราชทานค่ะ คนจะเยอะค่ะช่วงงานลอยกระทงที่นี่ ปีล่าสุดรวมผู้เข้าชมประมาณ สี่แสนถึงห้าแสนคนนะคะ
เออโอ้โหแต่ได้แต่ได้มาโอ้โหแบบคนเยอะมาก
เยอะไป
แค่นั่งมองดูเสลี่ยงอะไรนะช้างอะไรเงี้ยโอ้โหสนุกมาก
มีอ่าถ้าเป็นภายในของวัดมหาธาตุจะเป็นที่การแสดงแสงสีเสียงค่ะ ก็จะมีการแสดงช้างช้างชนช้างอะไรแบบนี้ค่ะ ส่วนทางด้านขวามือตรงนี้จะเป็นศิลปะของสุโขทัยแบบดั้งเดิมนะคะ ก็จะมีชื่อว่าวัดชนะสงคราม เดิมจะมีชื่อว่าวัดราชบูรณะค่ะ ที่เปลี่ยนชื่อวัดนะคะเพราะพ่อขุนรามคำแหงมหาราชท่านมีอายุได้ สิบเก้า ปี ก็ได้ออกไปสู้รบกับขุนสามชนเจ้าเมืองฉอดและได้รับชัยชนะกลับมา พ่อขุนศรีอินทราธิปผู้เป็นบิดานะคะ ก็เลยเปลี่ยนชื่อวัดราชบูรณะเป็นวัดชนะสงครามค่ะ เพื่อเป็นอนุสรณ์แก่พ่อขุนราม ส่วนวิหารขวามือตรงนี้จะมีทั้งหมด ห้า ห้องนะคะ เราจะไม่สามารถระบุได้ค่ะว่าพระที่ประดิษฐานอยู่เป็นพระพุทธองค์ใด สันนิษฐานว่าอาจจะสร้างด้วยอิฐก็พังทลายไปตามกาลเวลานั่นเองค่ะ เสาเสาที่เห็นอยู่นี้จะเรียกว่าเสาวิหาร ถ้าเปรียบเทียบกับปัจจุบันก็คือศาลาการประเรียน การนับห้องเราจะนับสองช่วงเสาเป็นหนึ่งห้องนะคะ ภายในก็จะมีทั้งหมดเจ็ดห้องค่ะ ส่วนทางด้านซ้ายมือนี้จะเป็นอนุสาวรีย์พ่อขุนรามคำแหงมหาราช ท่านก็จะเป็นกษัตริย์องค์ที่สามของราชวงศ์ เป็นพระโอรสของพ่อขุนศรีอินทรพิกับพระนางเสือง ท่านก็จะเป็นผู้คิดค้นประดิษฐ์ไทยเมื่อปีพศหนึ่งพันแปดร้อยสิบหก ค่ะ ทางกรมศิลปากรนะคะ จะหล่อหลอมพ่อขุนด้วยทองเหลืองผสมทองแดงรมดำ สูง สาม เมตร หนัก สาม ตัน พาดขวางท่านถือพระคัมภีร์ค่ะ ส่วนพระซ้ายจะอยู่ในท่าว่าราชการหรือว่าสั่งสอนประชาชน ส่วนทางด้านซ้ายมือด้านล่างตรงนี้นะคะ ถ้ามองลงมาตรงศาลาส้มจะเห็นกระดิ่งสีดำค่ะ ท่านจะทำขึ้นมาไว้ที่ป้อมประตูเมืองนะคะ เพื่อให้ชาวบ้านมาสั่นกระดิ่งร้องทุกข์ ซึ่งกระดิ่งที่ลูกค้าเห็นอยู่นี้จะเป็นของจำลองค่ะ ของจริงไม่สามารถทราบได้ อันนี้เราทำขึ้นมาตามหลักศิลาจารึก กระดิ่งก็จะมีความแตกต่างจากระฆังตรงที่ว่ากระดิ่งจะดึงจากทางด้านในค่ะ ส่วนระฆังจะตีหรือว่าเคาะจากทางด้านนอก ต่อให้ใหญ่แค่ไหนนะคะ ถ้าดึงจากทางด้านในก็จะเรียกว่ากระดิ่งค่ะ ส่วนขวามือตรงนี้ก็จะเป็นทางด้านหน้าของวัดชนะสงครามนะคะ ถ่ายรูปด้านบนรถก็จะสวยเหมือนกัน
อืม
ศิลปะของสุโขทัยส่วนใหญ่ก็จะปั้นรูปทรงของพระพุทธรูปหรือว่าเจดีย์มีความอวบอ้วนนะคะ เพื่อแสดงถึงว่าเมืองสุโขทัยเหล่านี้เป็นเมืองที่อุดมสมบูรณ์
อืมจะบูนจริงสุโขทัยเนี่ย
จะเป็นเจดีย์ทรงกลมหรือว่าทรงระฆังคว่ำนะคะ
คล้ายๆพระปฐมเจดีย์ไง
เรียบร้อยนะคะ
อืมเคยเคยมาตรงนี้แน่เลยเนี่ย
ใช่ไหม
ค่ะ
<laughs> รุ่นรุ่นเราเนี่ยต้องเคยมาสุโขทัยนะนี่จะไม่เคยมาเลยเป็นไปไม่ได้จะลืม
ตรงตรงเสาเยอะๆนะคะ ตรงนั้นนะคะ ตรงมีพระพระพุทธรูป
ส่วนทางด้านขวามือนี้นะคะ ชาวบ้านจะเรียกกันว่าดงตาลค่ะ จุดนี้ถ้าลูกค้ามองเข้าไปด้านในนะคะ จะเห็นฐานที่มีโซ่ล้อมรอบ จุดนั้นจะเป็นจุดที่พ่อขุนรามนั่งว่าความนะคะ เวลาที่มีชาวบ้านมาสั่นกระดิ่งร้องทุกข์ ซึ่งดงตาลขวามือนี้นะคะ จะเป็นจุดแรกค่ะที่พบหลักศิลาจารึกหลักที่หนึ่ง แต่ก็ถูกเก็บไปรักษาไว้ที่พิพิธภัณฑ์พระนครค่ะ จะอยู่ที่กรุงเทพ ก็จะเป็นวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันสามร้อยเจ็ดสิบหก ค่ะ อันนี้ก็ได้พาลูกค้าทุกท่านนะคะ เที่ยวชมครบหนึ่งรอบแล้ว หากมีข้อผิดพลาดประการใดนะคะ หรือข้อมูลไม่ครบถ้วนก็ต้องขออภัยณที่นี้ค่ะ โอกาสหน้าพบกันใหม่ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ
ค่ะ
ค่ะ น่ารักมากเลยเก่ง